Masih sayang jangan.
สวัสดีครับผมวันนี้ผม Benz Wave ร้อยเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะผมเกี่ยวกับร้อยสิบ เดิมๆนะผมตอนนี้แล้วผมมีท่อซุมเอ่อท่อสเตอร์ ผมจะมาวิ่งตัวใหม่กับตัวเก่า นะครับผมตัวเก่าก็มีท่อสเตอร์เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมหนักกว่านะผมหนักเจ็ดสิบกว่าเอ้ยมึงหนักเท่าไหร่นะ น้ำหนัก
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดผมเจ็ดสิบแปดนะครับผมห่างกันยี่สิบโลสเตอร์อันนู้นสิบสี่สามสองอันนี้สิบสี่สามสี่นะครับผมรถสภาพเดียวกันตัวเดียวกันนะผม ตัวกลางสตาร์ทมือนะครับแต่ตัวนั้นเป็นตัวยี่สิบตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองวิ่งดูกันว่าระยะประมาณโลกว่าโลนึงถึงหรือเปล่าไม่รู้จะเป็นยังไง นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ก่อนนะครับออกนอกหมู่บ้านก่อนเดี๋ยวเขาด่า เดี๋ยวไปจอดร่มก่อนจอดร่มก่อน โอเคผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนว่ารถเดิมๆทั้งคู่นะผมคันนู้นออกมาปีหน่อยๆคันนี้เพิ่งออกได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะผมยี่สิบกว่าวันจะเดือนละเออยังยังยังประมาณยี่สิบกว่าวันนะผม ผมก็เป็นท่อสูตรนะผมท่อช่างแบงค์อันนี้ก็เป็นท่อแต่งเหมือนกัน เป็นท่อแต่งแต่งผ่าเปิดนะผมน่าจะเป็นผ่าตะแกรง ก็คล้ายๆกันแต่ผมมีกองเลสอันนี้ไม่มีสเตอร์เท่าไหร่นะสิบสี่สามสอง
แพงอยู่
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปวิ่งดูกันสักมันถึงโลไหมเนี่ยเส้นนี้ช่าง
ไม่ถึง ก็สองกิโลอยู่
ไม่ถึงโลด้วย ไปเดี๋ยวเราลองดูไป
เออแล้วก็หัวตั้งแต่นู่นนะเลยสองกิโลไปเลย
มันจะเข้าหมู่บ้านมันจะรอดรถสิบล้อ
เออเนี่ยก็ยิ้มไม่สองที
<laughs> พายามองสองสามกล่องนึงก็หาย
เออ
เอ้ยมานี่เลยมานี่เลย โอ้ต้นต้นไม่ทันว่ะสงสัยตัวหนักไป <laughs> เฮ้ยเราลองไล่เกียร์เหมือนที่เราไล่กันมาดิ
เลยเลยเลยหลักเลยหลัก
เออหลักเลย
ไม่ได้ลงว่าหลักอะไร
ไม่รู้
หลักกิโลเหรอ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ตัวหนักกว่าตัวหนักเห็นเยอะเลยเห็นผลเยอะเลย เอาสักหกสิบแล้วค่อยบิดหกสิบ ต้นมัน
โดนว่ะเฮีย
ต้นมันไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวผมลองให้คนน้ำหนักเท่ากันวิ่งดูนะผมว่าจะเป็นไงนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนคนขับก่อน โอเคผมเดี๋ยวเปลี่ยนให้คนน้ำหนักเท่ากันเขาขับนะผมเดี๋ยวเอา พี ซี เอ็กซ์ ตาม พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่ ร้อยหกสิบ ไอ้ตามเขาไม่ทันเนี่ย ตามเขาไม่ทันเนี่ย ฮะ
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
เออ
ตัดทั้งสองทีนู่นน่ะ
ตามไม่ทันเลยวิ่งตามไม่ทันเลยเนี่ย
ตัดทั้งสองทีนู่นน่ะ
ตัดแล้วอู้ไวไวมากเลยป๊อป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชิ่งหนีก่อนเดี๋ยวเราไม่ทัน มาแล้วมาแล้ว อู้ร้อยสิบตัวเก่าแม่งแรงดีว่ะ
รถเราหมอบไม่หมอบเท่าเลย
เฮ้ยทำไมแฮนด์มันเป็นอย่างเงี้ย
แฮนด์เป็นอย่างงี้พี่
ฮะ
แฮนด์มันโค้ง
เฮ้ยไม่ใช่แฮนด์มันโยกได้
เออ
เนี่ย
ไม่รู้อะ
เอาจริงๆหรือเขาทำมาอย่างงี้
ไม่หลวมอ่ะ
เฮ้ยทำไม พี ซี เอ็กซ์ แฮนด์เป็นอย่างเงี้ยทุกคนใครรู้บอกผมหน่อยนะ
ไอ้สัตว์
ชั้นหนึ่งทำไมแฮนด์มันเป็นอย่างเงี้ย
หนึ่งหนึ่งสองนี่สู้พวกนี้ไม่ได้หรอกพวกนี้พลังเยอะกว่า
จะ เออพวกนี้
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสู้ไม่ได้หรอกต้องรอสามมาตรจันกับสี่แค่นั้น
อาจารย์กับสี่
โดนมาทุกคน
งั้นสู้ไม่ได้
เอ้ย
แล้วแล้ว
ขนาดออกตัวก่อนเขายังนี่ได้เลย
ทำไมทำไมขาไปเกเบนมาอย่างเงี้ย
หลบลมหลบลม ก็โอเคผมเป็นอันว่า ตัวเก่าต้นแรงกว่าตัวใหม่ท้ายแรงกว่า นะผมแต่ถ้าวิ่งไกลๆอ่ะตัวใหม่ไม่ได้ถ่ายหรอกไม่ได้ถ่ายดีแล้วคนเนี้ย แต่ถ้าวิ่งไกลๆตัวใหม่กินนะผม น้ำหนักเท่ากันไหมท่านหนึ่งหนักเท่าไหร่
ผมหกหก
อ้าวอุ้ยหนักกว่าว่ะ หกหก
โอ้ชักห้า
ห้า ห้าแปด ห้าเก้า
แบกอะทุกคน
ผมหกหกชักห้า
เอ้ยยังหกแค่ค่ะ
ถ้าแบกจากเดิม
โอเคผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันเดี๋ยวเราทำอะไรใหม่เลยเดี๋ยวเราค่อยไปลองกันอีกนะครับผม คลิปนี้เท่านี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมจับตะไคร้กูด้วย
สัตว์